เหตุการณ์ในยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่มี คนคู่ใจ เผ่าศรียานนท์เนี่ย เป็นยุคที่เรียกว่า เผด็จการ สุดๆในยุคนั้นทุกคนก็รู้ดีครับว่า ใช้อำนาจ กันอย่างเต็มที่ ยุคจอมพลป.นี่ผ่านกบฏสารพัด แล้วก็ ใช้วิธีการ ใช้คะแนนเสียง ใช้ตำรวจ โดยมีเผ่าศรียานนท์เนี่ยเป็นตำรวจคู่ใจ เป็นตำรวจนักเลงนะครับคือหมายถึงว่า ตำรวจก็ทำตัวเป็นผู้ร้ายด้วย เนื่องจากมีการต่อต้านคอมมิวนิสต์อเมริกาสนับสนุนก็เลยอาศัยเครื่องไม้เครื่องมืออาศัยงบประมาณจากอเมริกาเนี่ยเข้ามาหนุน พอมีอำนาจมากเข้า ก็ใช้วิธีแสวงหาผลประโยชน์ คือมีทั้งอำนาจแล้วก็ได้ประโยชน์ สิ่งหนึ่งที่เขา ทำก็คือว่า เป็นเจ้าพ่อซะเองเป็นโจรซะเอง เป็นอันธพาลซะเอง ก็เหมือนกับคอสช.ยุคปัจจุบัน อ้างว่าไปปราบมาเฟียแต่ที่จริงตัวเองนะครับก็เป็นมาเฟียเสียเอง ในยุคนั้น มีการปราบปรามกว้างขวางมาก คนที่ไม่เห็นด้วย คนที่ต้องการประชาธิปไตยเป็นยุคสงครามเย็น ก็จะถูกจับ ในข้อหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์แบ่งแยกดินแดน ตอนนั้นบรรดาพวกที่เรียกร้องสันติภาพเนื่องจากประเทศไทยส่งทหารไปช่วยรบในเกาหลี ก็มีพวกนักการเมือง นักข่าวนักสือพิมพ์ พวกนักวิชาการ ปัญญาชนก็มีการเรียกร้องให้เกิดสันติภาพ รวบรวมรายชื่อได้ สามหมื่นแปดพัน กว่าคน ภายในห้าสัปดาห์ แล้วก็มี สองพัน กว่าชื่อมาจาก ธรรมศาสตร์ พอใช้เวลาสองเดือนนี่มีรายชื่อถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น รายชื่อนะครับก็มีการเรียกร้อง พอเรียกร้องก็มีการจับกุม ข้อหา คอมมิวนิสต์ ตอนนั้นมีการประกาศใช้พรบคอมมิวนิสต์ แบ่งสายเข้าจับกุมผู้ต้องสงสัยทั้งหมดนะครับ คนดังๆทั้งหมดเลยหนึ่งร้อยสี่คน จับขังคุก ที่เราพอจะทราบชื่อก็มีคุณประหลาบสายประดิษฐ์อุทธรพลกุล สุวัฒน์วรดีลกพวกนี้นะครับเฟื่องวรรณศรีฟักนสงขาสุพจน์ดาตระกูลมารุตบุญนาค พวกนี้ก็ถูกจับ แม้กระทั่งท่านหญิงภูสุขพนมยงค์ ลูกชายคือปานพนมยงค์ก็โดนด้วย ตอนนั้นคนที่เป็นศัตรูถูกจับหมดครับสสที่เป็นฝ่ายของในปีดีถูกจับหมด แล้วก็ใช้สารพัดวิธีในที่สุดก็เอาผิดไม่ได้ ก็ต้องปล่อย พอปล่อย ก็มีการตามกลับไปเก็บครับคนที่ ขัดผลประโยชน์ โดย เผ่าศรียานนท์เขาจะมีนายตำรวจฝีมือดีอยู่ประมาณสามสิบคนเป็นผู้ใกล้ชิดติดตัว แล้วก็มีองครักษ์ทั้งสี่นะครับ เป็นอัศวินทั้งสี่ทำได้ทุกอย่าง องครักษ์ทั้งหมดนี้จะมีแหวนเพชรเรียกว่าแหวนอัศวิน ตอนนั้นก็มีการประกาศอย่างเต็มที่เลยว่า ภายใต้ดวงอาทิตย์ ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ที่จริงในช่วงนั้นก็มีตำรวจดีๆอยู่คนหนึ่งที่กล้าท้าทายเผ่าศรียานนท์ คนนั้นที่รู้จักกันดีก็คือพลตำรวจตรีขุนพันธ์รักราชเดช ขุนพันธ์รักราชเดชนี่เป็นพลตำรวจตรีครับ ชื่อเดิมคือบุตรพันธลักษ์ เกิดปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เสียชีวิตเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เสียชีวิตเมื่อสิบกว่าปีมานี้เองอ่ะ เป็นตำรวจมือดีกองปราบอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับ ปราบโจรทั่วประเทศเลย ไอ้บรรดาโจรดังๆที่เราเคยได้ยินที่ทำเป็นการ์ตูนน่ะนะ สารพัดเสือเสือฝ้ายเสือย่องเสือผ่อนเสือคลึ้มเสือปลั่งเสือใบเสืออ้วนเสือดำ เสือมเหสวน ปราบหมดครับเหนือจดใต้ ไปปราบ ไอ้พวกผู้ร้ายทางการเมืองหัวหน้าโจรชื่ออเวสดอตะเละ ปราบหมดครับ ได้รับฉายาสารพัด ลักษณะเด่นก็คือ เป็นตำรวจหนวดเขี้ยวคือหนวดแกงงๆอ่ะ สมัยเผ่าศรียานนท์เนี่ย เป็นยุคที่เผ่าจับพวกฝิ่นนะครับ แล้วก็ค้าฝิ่นเองด้วย เผ่าเบื้องหน้าก็คือจับฝิ่นเถื่อนแต่เบื้องหลังก็คือค้าฝิ่นเถื่อนด้วย ลูกน้องของเผ่ารายงานว่าขุนพันธ์ไปจับฝิ่นของลูกน้องเผ่าที่ปากใต้ ตอนนั้นเผ่าเป็นอธิบดีจึงมีคำสั่งเรียก ไอ้พลตำรวจตรี ขุนพันธ์รักราชเดชเนี่ย เรียกมาพบ ไปจับฝิ่นของลูกน้องแก พอเรียกมา ขุนพันธ์แกก็มา ในเมื่ออธิบดีท่านเรียก ขุนพันธ์แกจับแกก็รู้เขาว่าไอ้ฝิ่นนี่เป็นฝิ่นของเผ่า เผ่าไปที่ตำรวจแต่ค้าฝิ่นซะเองนะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็มีคนรู้ว่าภูมิพลก็ค้ากับเผ่าด้วย หุ้นกับเผ่าเพราะต้องอาศัยเผ่าในการจัดการกับพวกพยานทั้งหลายแหล่คดีสวรรคต พอเรียกตัวเข้าไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าขุนพันธ์แกไม่แต่งเครื่องแบบ แกแต่งชุดธรรมดา นอกเครื่องแบบไป ทีแรกเผ่าถามขุนพันธ์ว่า รู้ไหมไอ้ฝิ่นที่จับนี่เป็นของใคร ขุนพันธ์แกไม่ตอบตรงๆแกตอบว่าผมจับเพราะผมเป็นตำรวจไม่ตอบว่ารู้ว่าเป็นของมึง ขุนพันธ์ก็ตอบอย่างไม่สะทกสะท้านนะต่อเผ่าศรีอานนท์บุรุษเอกแห่งเอเชียในยุคนั้น เผ่าก็อึ้งเลยครับ ก็เลยถามว่า แล้วทำไมมึงไม่แต่งเครื่องแบบมา อธิบดีเรียกทำไมไม่แต่งเครื่องแบบในเมื่อเป็นตำรวจถึงพลตำรวจตรีเนี่ย ขุนพันธ์ตอบว่า ผมไม่แต่งเครื่องแบบมา เพราะเตรียมใจไว้พร้อม ตั้งแต่ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ถ้าผิด ผมพร้อมจะเป็นพลเรือน แกบอกว่า ไม่ยอมให้ใครถอดเครื่องแบบ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ แต่แกจะถอดเอง คือถ้าไล่ออกแกก็เดินตัวปลิวเลยว่าไม่ไม่ได้มีเครื่องแบบ อย่ามาถอดเครื่องแบบของแกนะ ก็เป็นที่เลืองๆครับว่า แกเป็นตำรวจมือดี เผ่าก็นับถือเขาว่าเป็นนักเลงจริงอยากได้มาอยู่ใกล้ชิด แต่ขุนพันธ์แกปฏิเสธ แกบอกว่าแกขออยู่ที่เดิมอยู่เป็นปกติ ในช่วงนั้นนี่ ก็มีนักเลงอันธพาลเยอะ แล้วเผ่าก็ใช้นักเลงของตัวเองเนี่ย ไปเกะกะละลานครับปราบปรามศัตรูฝ่ายตรงข้ามทั้งจับทั้งฆ่าทั้งขัง อย่างที่เราทราบนะครับ คือถ้าดื้อมากๆก็จัดการ นักการเมืองที่สมัยนั้นที่เขากล้าสู้ประเภทฝีปากดีอุดมการณ์เด่นชัด ถูกเก็บหมดครับ คือเขาจะแบ่งเป็นสองพวกพวกนึงเนี่ยถือว่าเป็นกบฏสันติภาพ อีกพวกนึงถือว่าเป็นพวกแบ่งแยกดินแดน ทางอีสานก็เป็นพวกแบ่งแยกดินแดน โดยกล่าวหาว่า ชักชวนชายฉกรรจ์ ส่งออกไปศึกษาวิชาการทหารที่คุนหมิงประเทศจีน แล้วกลับมาดำเนินการแบ่งแยกดินแดนภาคอีสานให้เป็นรัฐอิสระ อันนี้คือข้อกล่าวหาสมัยนู้นน่ะซึ่งสมัยนี้ก็ยังใช้อยู่ครับ สมัยนี้พยายามกล่าวหาแม้แต่พระอย่างธรรมกายเนี่ย จะตั้งตัวเป็นรัฐอิสระไม่ขึ้นต่อการปกครองคือจะบีบให้พระผู้ใหญ่ร่วมมือเพื่อกำจัดศัตรูของเขา แล้วก็พูดทางวิทยุให้ประชาชนเห็นว่ามีผู้ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมือง เดี๋ยวต่อไปประยุทธ์ก็จะพูดพระจอมพลปแหละครับ มีการพูดทางวิทยุคอสชเนี่ยจอมพลปก็พูดหกสิบปีก่อน บอกประชาชนว่า ฟังดูดีๆนะครับมันคล้ายๆกันนะนะจอมพลปกับประยุทธ์นี่พูดคล้ายๆกัน มีผู้ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมือง คบคิดกระทำกบฏ รัฐบาลพยายามชักจูงคนเหล่านี้ให้กลับมาช่วยกันสร้างชาติ แต่ไม่เป็นผล การนองเลือดจึงเป็นหนทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ รัฐบาลจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำทุกอย่าง เพื่อความสงบของประเทศ และรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหมือนกันเลยครับหกสิบปีก่อนไงเดี๋ยวนี้ก็อย่างนั้น เผ่าใช้วิธีการกวาดล้างปรปักษ์อย่างรุนแรง แทนที่จะได้ผลนะครับ อย่างเช่นไปจับพยีสุหลงที่เคยเล่าให้ฟัง มาเท่ากับเอาน้ำมันไปราดไฟ ไปสร้างความแค้น มันจึงไม่จบ ไปจับพยีสุหลงอับดุลกะเดหัวหน้าใหญ่ปัตตานีถ่วงน้ำ จับเขาไปติดคุกอยู่สามปีหกเดือนนะครับ พอออกมาก็จับเอาไปถ่วงน้ำเลย นโยบายที่ทุกคนรู้ดีที่ไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการก็คือว่า ตำรวจเลี้ยงนักเลงไว้ปราบนักเลง นักเลงในสมัยเผ่ามีสองอย่างนะครับ คือนักเลงฝ่ายตำรวจกับนักเลงฝ่ายชาวบ้าน สมัยนั้น คงจะนึกออกปัจจุบันที่เป็นที่ทำการของผม เมื่อก่อนตรงนั้นเป็นกองปราบปรามสามยอด สามยอดก็คือ ถนนเจริญกรุงนะครับ ตัดกับถนนวรจักรสี่แยก เอส เอ บี นะ แถวนั้นน่ะเรียกว่าสามยอด แถว เอส เอ บี แถวสะพานเหล็ก สามยอด นักเลงของเผ่าหรือนักเลงฝ่ายตำรวจเนี่ย จะเดินเข้าออกกองปราบปรามสามยอดเป็นประจำนักเลงกลุ่มนี้เรียกว่านักเลงเก้ายอดเพราะว่ามีสักยันต์เก้ายอดไว้ที่ท้ายทอยนะครับ เรียกว่านักเลงเก้ายอด เอาไปข่มนักเลงจีน ไอ้นักเลงจีนนี่ก็มาจากเมืองจีนน่ะอย่างที่เราดูหนังที่พงษ์พัฒน์มันชอบเอามาเล่นนะนะ ที่มีนักเลงจีนน่ะคนจีนเป็นนักเลง ตีไปตีมาเนี่ย สมัยนั้นก็มีนักเลงจีนครับ มาจากคนจีนแผ่นดินใหญ่พวกลูกจีนหลานจีนเข้ามา ส่วนใหญ่ก็อยู่แถวเยาวราช บางส่วนก็อยู่ไกลหน่อยก็ไปเป็นคนงานเหมืองแร่ที่ภูเก็ต ใช้แรงงานค้าขายหาเงินตั้งตัว เมื่อเข้ามามากๆเข้า เมืองไทยนี่คนจีนเข้ามาเยอะครับ ไอ้พวกนักเลงหัวไม้อันธพาลก็เข้ามา ก็หาช่องหาโอกาส ไม่ต้องทำหากินครับอาศัยฝีมือ อาศัยการตีรันฟันแทง ตั้งแก๊งรีดไถเก็บสวยกับคนจีน เก็บค่าคุ้มครองครับใครไม่อยากมีเรื่องต้องจ่าย เก็บเป็นรายหัวเลย ถ้าไม่ให้มีเรื่องครับ ทำร้ายร่างกายตัดนิ้วฆ่าทิ้ง พอเมืองไทยทำหากินคล่องคนจีนมาแห่กันมาเยอะเข้าเยอะเข้า คนจีนที่ทำหากินสุจริตก็ไม่มีทางจะหนีครับเจอไอ้พวกนักเลงอันธพาลมันรีดไถ จำเป็นต้องจ่ายค่าคุ้มครอง ทีนี้ไอ้พวกนักเลงมันก็ส่งข่าวไปบอกพรรคพวกที่เมืองจีนให้แห่กันมาอีกทีนี้มากันเต็มเลย ตั้งเป็นแก๊ง เรียกว่าแก๊งลักกัก ลักกักคือหกยอด อิทธิพลสารพัดครับ มันเยอะจนตำรวจไทยปราบไม่สำเร็จ ตำรวจไทยยุคเผ่าใช้วิธีไงครับใช้วิธีโจรปราบโจรมึงลักกักหกยอดกูเก้ายอดเลย นักเลงไทยที่เป็นเจ้าถิ่นเดิมอันธพาลเดิมสักที่ไทยทอยเป็นยันเก้ายอด รวมพลได้ก็ยกพวกไปตะลุยที่เยาวราช ตีกันฆ่ากันบาดเจ็บล้มตาย ฝ่ายไทยชนะมีเยอะกว่าเพราะว่าตำรวจอยู่ข้างนักเลงไทย จับพวกจีนครับไม่จับไทย แล้วก็เลยได้นักเลงพวกนี้มาเป็นพันธมิตร ตรงนี้แหละครับ มันก็ทำให้ประชาชนเอื้อมระอานะ คือมันชักเหลืองแล้ว ไอ้นักเลงพวกนี้เรียกชื่อใหม่เพราะเพราะว่า เป็นผู้กว้างขวาง สารพัดที่จะทำนะครับ และถ้าตำรวจคนไหนที่ไปเป็นก้างขวางคอ อย่างผู้บัญชาการสันติบาล พันตำรวจเอกบรรจงศักดิ์ที่เป็นสุข เป็นลูกน้องในปีดีเคยร่วมงานในปีดี ก็เลยถูกเพ่งเลยว่าเป็นกบฏ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เนี่ย เมื่อ หกสิบเจ็ด ปีก่อน กองกำลังของปอเข้าตรวจค้นในบ้านครับ เกิดเสียงปืนหลายนัด เข้าใจว่าพันตำรวจเอกบรรจงศักดิ์ขัดขืนกลายเป็นศพ ไปมาก็คือว่า แกเคยไปจับฝิ่นที่ลำปาง หนึ่งพัน กิโลอ่ะ สมัยนู้นราคาเป็นล้านนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเผ่าไปขอแล้วไม่ให้ ก็เลยมีการคิดบัญชีกัน นี่แหละครับก็คือการเติบโตของเผ่า ในเมื่อเผ่ามีอิทธิพลขนาดนี้ จอมพลป.ก็เลยมาอาศัยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการหาเสียง เพราะในสมัยนั้นเนี่ย คณะราษฎรแต่ละฝ่ายมันตกไปเยอะ พรรคการเมืองสมัยนั้นมีสิบกว่าพรรค แต่ที่สำคัญมีประมาณสามพรรค คือพรรคสหชีพ พรรคแนวรัฐธรรมนูญและพรรคประชาธิปัตย์ พรรคแนวรัฐธรรมนูญเป็นพรรคของพลตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ มีนายทองเปลวชลภูมิเป็นเลขาธิการ เรียกง่ายๆว่าเป็นพรรคเสรีไทยสายเมืองหลวง อีกพรรคหนึ่งที่เป็นพรรคน้ำดีนะครับก็คือพรรคสหชีพ อันนี้พูดตรงๆคือเป็นอดีตเสรีไทยสายอีสาน เพราะฉะนั้นก็เป็นอดีตเสรีไทยครับสายเมืองหลวงชื่อพรรคแนวรัฐธรรมนูญ เสรีไทยทางอีสานชื่อพรรคสหชีพ ก็เป็นพวกในปีดีเพราะในปีดีแกเป็นหัวหน้าเสรีไทย ก็คือจับมือกันสู้กับพรรคประชาธิปัตย์ ทีนี้ในช่วงนั้น พรรคการเมืองก็ลำบากเพราะว่าถูกกำจัดพรรคการเมืองฝ่ายน้ำดีถูกเข็นฆ่าไปเยอะ ตัวเก่งๆก็ ไม่มีครับโดนจัดการหมด ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นยุคที่ทหาร มาแรง ทหารมาใหญ่ เพราะฉะนั้นพอจอมพลป.แกจะแข่งกับกษัตริย์ภูมิพล แกก็อาศัยเผ่าเป็นกำลังหลัก ในการที่จะให้ได้มาซึ่งอำนาจของแก ทีนี้ จอมพลป.เนี่ยพอแกกลับมาจากตะเวนต่างประเทศแล้ว แกก็เริ่มเปลี่ยน เริ่มรู้สึกว่าลูกน้องไว้ใจไม่ได้ วันเกิดของแกเนี่ยสฤษดิ์ เอาหมามาให้นะครับ บอกว่าจงรักภักดีเหมือนหมา แต่มีเคล็ดอยู่ว่าจอมพลป.แกเกิดปีไก่ ไก่นี่มันกลัวหมานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ด จอมพลป.แกก็ไม่ได้คิดว่าแกเกิดปีไก่ เอาหมามาให้ หมามันจะแว้งกัด คือสฤษดิ์ก็ทำเต็มที่เขาสู้เขาปราบประเภทใจถึงอ่ะ เวลาไปปราบในปีดีกบฏวังหลังนี่ แกเล่นเอารถถังยิงเข้าไปในวัดพระแก้วเลย ผมราชวังแกยิงเลยเอารถถังชนประตูพังไปเลย แล้วไปซ่อมทีหลัง ยังไงต้องเอาให้ชนะเอาให้เด็ดขาด จอมพลปแกไปต่างประเทศ แกก็คิดว่าประเทศที่เขาเจริญเนี่ยเขายอมรับการเลือกตั้ง แต่แกไม่รู้เขาว่ากษัตริย์ภูมิพลเขาไม่เอา กษัตริย์ภูมิพลไม่สนใจการเลือกตั้งนะครับ กษัตริย์ภูมิพลก็เลยพยายามสร้างบารมีขึ้นมา ตั้งแต่เริ่มพูดว่าทหารไม่ควรเล่นการเมือง ใช้ลูกน้องของแกคึกฤทธิ์ใครต่อใครเนี่ย บอกว่าทหารเนี่ย เป็นนายกไม่ได้ สมัยหกสิบปีก่อนบอกทหารเป็นนายกไม่ได้นะแต่ตอนนี้นายกก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา หกสิบปีก่อนกษัตริย์ภูมิพลว่าทหารเนี่ยเป็นนายกไม่ได้ อย่าว่าเป็นนายกทหารเล่นการเมืองยังไม่ได้เลย เป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้ครับ อันนี้กษัตริย์พระองค์พูดเองนะยี่สิบห้ามกราคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าพูดผ่านวิทยุด้วย ทหารไม่ควรเล่นการเมือง แล้วตอนนี้หมาที่ไหนเล่นการเมืองหมาที่ไหนเป็นคสชหมาที่ไหนเป็นครม.เป็นสนช พอกระแสนี้ขึ้นมาครับ จากพฤติกรรมของเผ่าศรียานนท์ลูกน้องของปอเนี่ย มันทำให้คนก็เห็นครับว่ามันค้าฝิ่นมันคุมนักเลงอันธพาล ทำสารพัดเข่นฆ่าจำกัดสิทธิเสรีภาพเอาคนไปขัง บางทีพูดมากฆ่าทิ้งเลย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่องครับให้คนก็เห็น ขุนศึกมันมีความอ่อนอย่างหนึ่ง ขุนศึกเนี่ยจะเป็นตัวผู้ร้าย ไม่เหมือนกษัตริย์ กษัตริย์จะทำตัวดีครับ ที่จริงกษัตริย์ร้ายกว่าเยอะนะ แต่ทำตัวดีจะไม่ทำเอง คนที่ลงมือคือขุนศึกเพราะฉะนั้นขุนศึกก็เหมือนจอมพลปเผ่าเนี่ย มีแต่เรื่องไม่ดี ก็ถูกโจมตีมากเพราะสื่อ เป็นของเจ้า เริ่มโจมตีอย่างรุนแรง พอหลังการเลือกตั้งยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย การหาเสียง ประชาธิปัตย์ก็มุ่งโจมตีรัฐบาลโดยเฉพาะ ตัวจอมพลป.และเผ่าศรียานนท์ จากฝ่ายเจ้า ฝ่ายเสรีนิยมก้าวหน้า และที่สำคัญคือจาก จอมพลสฤษดิ์ ซึ่งรับการสนับสนุนจากวัง ในวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อย กษัตริย์ภูมิพล ได้กล่าวในวันขึ้นปีใหม่ว่า อันนี้นะครับห้าสิบเก้าปีก่อนนะ กล่าวในวันปีใหม่บอกว่ารัฐบาลควรจะยกเลิกสภา ที่มาจากการแต่งตั้ง หกสิบปีก่อนนะครับ กษัตริย์ภูมิพลพูด ในวันปีใหม่ บอกว่า รัฐบาลควรยกเลิกสภา ที่มาจากการแต่งตั้ง เพราะตอนนั้นคนที่แต่งตั้งคือจอมพลป.นะครับ แต่ถ้าคนที่แต่งตั้งคือภูมิพลเมื่อในปัจจุบันเนี่ยไม่มีปัญหา อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนั้น